สำหรับคอร์สเรียน Panya Society นะคะ ก็จะมีครบทุกเนื้อหาเลยค่ะม.4 ม.5 ม.6 ครบทุกวิชานะคะทำให้เวลาที่เรากลับมาอ่านนะคะ เราสามารถที่จะเข้าใจในเนื้อหานั้นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเนื้อหามีการสรุปมาให้แล้วพี่ๆนะคะ ก็จะคอยย้ำจุดที่สำคัญ แล้วก็บอกค่ะว่าจุดไหนที่เราจะโดนหลอกได้ง่าย ที่เราทำโจทย์ไปแล้วเราเกิดข้อสงสัย ตรงนี้มายังไงตรงนี้มาจากไหนเนี่ย มันจะมีช่องแชทด้านล่างใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะพิมพ์เข้าไปได้เลยว่าเรามีปัญหาตรงนี้นะ เราเจอปัญหาตรงนี้ ก็จะไม่เกิน 24 ชั่วโมง พี่ๆทีมติวเตอร์ก็จะมาตอบใหม่ค่ะ ก็เวลาที่พี่ๆเขาตอบคำถามนะคะ เหมือนเรามีคำถามว่าค่าตรงนี้มายังไง ค่าตรงนี้มาจากไหนเนี่ย พี่ๆเขาจะไม่ตอบว่ามาจากตรงนี้นะครับ เขาจะยกมาให้เป็นสมการ มาแทนว่าสมมติว่าตรงนี้ค่านี้มาได้จากการหารของ2ตัวนี้ เขาจะตอบค่อนข้างที่จะ เรียกว่าทำให้เราเข้าใจมากที่สุด เป็นสมการบ้าง เป็นคำตอบยาวๆ ทำให้เราแบบเคลียร์มากที่สุดค่ะ